หุ้นตัวเล็กอะถ้ามันมาไกลก็หาเงินได้ยาก แต่ถ้าหุ้นบางตัวนะครับในกลุ่มไมค์แล้วก็กลุ่ม เอส เอส หลายๆตัวที่มันเป็นหัวมังกรแล้วพักตัวเข้าใจอย่างลงมาพักตัวนะครับพร้อมจะทำขึ้นอีกรอบอันนั้นอ่ะเขาก็สามารถหากำไรได้หลายร้อยหลายพันล้านเช่นกันนะ ดังนั้นนะครับเซียนหุ้นเจ้ามือ กับ connection ผลประโยชน์ระดับชาติมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่โบราณกาล พร้อมกับการเกิดตลาดหุ้นอยู่แล้วเราต้องเข้าใจรอบตรงนี้กับมันให้ได้ด้วยหุ้นอย่างเซียนตกปลาหุ้นที่สร้างกรอบอะตอนนี้เยอะมาก หุ้นที่สร้างกรอบอย่างนี้นะครับรอสัญญาณบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นอีกเฮือกหนึ่งเพื่อจะยกราคาขึ้นดังนั้นไม่แปลก ฟังไว้ก่อนนะหุ้นที่ถูกกดราคาตอนนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับราคาที่เรารู้สึกเหมือนถูกกดด้วยภาวะสงครามจริงๆแล้วนะครับมันเล่นอยู่ในกรอบกรอบล่างกับกรอบบนแต่เผอิญว่าราคามันอยู่ช่วงแต่แตะกรอบบนเวลาเอาสงครามมาอ้างปุ๊บนะมันก็เลยถูกทุบร่วงมา สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาคล้ายๆอยู่กรอบล่างแต่จริงๆราคาที่ร่วงของมันจริงๆนะครับไม่ได้หลุดแนวเก็บชัดเจนแต่ยังอยู่ในกรอบอยู่ แค่นั้นเองแต่เราเห็นเปอร์เซ็นต์ว่ามันร่วงเราก็คิดไปแล้วว่ามันหลุด หลุดหลุดหลุดกรอบหลุดอะไรไม่มันยังไม่หลุดกรอบเพราะมันแค่ถูกทุบราคาถูกกดราคาจากกรอบบนลงมามาเล่นที่กรอบล่างจริงๆนะครับจุดเข้าที่คมน่ะเราควรหาหุ้นที่เล่นอยู่ในกรอบใช่แต่เล่นอยู่ในกรอบแต่ราคาในจุดเข้าควรจะเป็นแนวกรอบล่างเป็นจุดเข้าซื้อนั่นคือนัยยะของคำว่า จุดเข้าที่คม เนอะไหมครับพูดง่ายๆไม่ลงยืนได้ซื้อเข้าอันนี้ต่างหากเล่นเซียนตกปลาเล่นหุ้นอยู่ในกรอบแต่ต้องเป็นกรอบล่างคือจุดเข้าซื้อไม่ใช่กรอบบนแล้วเป็นจุดเข้าซื้อดังนั้นการเล่นหุ้นที่ดีก็ต้องเลือกในจุดที่เราเป็นต่อด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆลองมาดูตัวอย่างหุ้น โชคขอโทษทีนะครับพี่อธิบายในเรื่องเกี่ยวกับว่าปัจจัยและความจริงของเซ็ตมันมีค่าแค่ไหนอะจริงๆกะอธิบายครึ่งชั่วโมง แต่เนี่ย ล่อไปแล้ว เกือบสองชั่วโมง รู้สึกผิดเลย ดังนั้นนะครับโชคก็ขอเอาตัวอย่างมาแค่ ระดับหนึ่งก็ได้ คัดเฝ้าทำรวยอย่างเซียนนะครับเป็นตัวอย่างในการคัดหุ้นเห็นไหมครับพี่ เนี่ยนี่คือหุ้นตัวแรกหุ้น เอ ซี ซี นะครับพี่มันเป็นหุ้นอ่ะมังกรแล้วไหมวอลลุ่มเริ่มเข้าเป็นหุ้นมังกรไหมครับเมื่อเราเห็นว่าเป็นหุ้นมังกรแล้วนะครับพี่ เราก็ต้องอะไรรู้ไหม ปรับเป็น time frame week นะ time frame week ปรับตรงไหนนี่ไงรูปนาฬิกาเห็นไหมครับปรับเป็น time frame อ่ะลองดูนะครับรูปนาฬิกาเวลาเราคลิกที่รูปนาฬิกา เห็นไหมครับ มันจะมี time frame day time frame week นึกออกไหมครับเนี่ย time frame month อะไรต่างๆ quarter year นะครับ ก็คือรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน ราย สาม เดือนกับรายปีเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเราตั้งตรง minute เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่า เห็นไหมหนึ่งนาที สาม นาที ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที นี่คือ time frame ทั้งหมดเลยนะ แล้วแต่เราจะตั้งดังนั้นนะครับ กรณีอย่างเงี้ยหนึ่งนาที สาม นาทีนะครับ ใช้เป็นหุ้น เราเรียกว่าเล่น day trade นะ ให้เราตั้ง day trade แต่ถ้าโดยปกตินะครับ คัดหุ้น ให้เรามองที่ time frame week เพื่อเราจะหาทรงกราฟก่อนเราเห็นว่า time frame hit week นะครับ เป็นหุ้นมังกรพูดง่าย time frame รายอาทิตย์นะครับ เป็นหุ้นมังกรเห็นไหม รู้สึกว่าเป็นขาลงด้วย เพราะมันขึ้นยอดมังกรแล้วเป็นขาลงเห็นไหมครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ time frame week ได้ให้เราปรับเป็น time frame day time frame day เราก็เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นละทิศทางแต่ด้วยความที่มันกว้าง ให้เราติ๊กตรงนี้ครับคำว่า full เห็นไหมตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วโชค เราก็จะเห็นคำว่าอะไรรู้ไหม เราก็จะเห็นภาพมันกว้างขึ้น เห็นไหม เห็นนะครับนี่คืออาถรรพ์มังกรแต่เป็น time frame day แล้ว มันขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วมันเริ่มลงมา แต่มันมีโดจิพยายามจะยืนราคาให้ได้ เห็นไหมครับ พยายามจะยืนราคาให้ได้เพื่อจะยิงเขียวใหญ่ ไอ้ลักษณะอย่างเงี้ย เราควรเข้าตั้งแต่วันพฤหัสที่มันมีโดจิอยู่สี่ตัวเห็นไหม ตรงนิ้วโชคตรงนี้เห็นไหมครับ โดจิอยู่สี่ตัวแล้วมันก็ยิงเขียวใหญ่แล้วก็กลับมาย่อ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นหุ้นถ้าคัดเอามาเล่นสำหรับโชคยังไม่เล่นนะ เพราะอะไรรู้ไหม กราฟมันไม่ชัด ที่สำคัญอ่ะมันยิงเขียวไปแล้วเราไม่รู้มันจะยิงเขียวหรือมันจะกดอีกนะ แล้วมันเป็นอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นโซนขาลงละ เพราะมันเป็นต่อยอดหัวมังกรขาลงนะ หุ้นประเภทนี้ต่อให้มันมีโอกาสลุ้นยิงเขียวใหญ่ขึ้น เนี่ยครับลุ้นยิงเขียวใหญ่ขึ้น แต่สำหรับโชคในการสอนพี่มันเสี่ยงไป เพราะยังมีหุ้นดีๆกว่านี้อีกเยอะมาก ดังนั้นนะครับ หุ้น เอ ซี ซี ตัวนี้นะครับ พี่เขียนคำว่าเป็นหุ้นมังกร อย่างโชคอ่ะโพยโชคก็จะเป็นอย่างเงี้ย โชคจะเขียนว่าเป็นหุ้นมังกร ขาลงนึกออกไหมครับเนี่ย เป็นหุ้นมังกรแล้วก็ขาลง แต่โชคไม่มาลุ้นว่าจะยิงเขียวไหม เพราะมันยิงเขียวไปสั้นๆ แล้วมันยืนไม่ได้ มันมีโอกาสลงต่อ ดังนั้นหุ้นตัวนี้สำหรับโชค ยังไม่สนใจกับมัน เพราะอะไรรู้ไหม มันมีหุ้นอีกตั้ง เจ็ดแปดร้อย ตัวให้เราเลือกเล่นที่ดีกว่านี้อีก อย่าไปเสียดายเล็กๆน้อยๆต่อให้มันสุดท้ายนะครับ อาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี้ย มันยิงเขียวขึ้นมา ก็อย่าเสียดายกับมัน เพราะถ้าเราไปเสียดายมันทำให้เราจิตตก มีหุ้นอีกเยอะแยะที่ยิงเขียว เราไม่จำเป็นจะต้องได้ทุกเขียว เพราะไม่มีใครเก่งได้ทุกแท่งเขียวของหุ้นทุกตัวอยู่แล้วจริงไหม มันก็ต้องหลุดรอดไปบ้างนะ เรามองที่ performance เราดีกว่าว่าไอ้หุ้นที่เราคัดอ่ะ เราเข้ากับมันทันไหม ทำกำไรได้ไหม ถ้าได้แท่งเขียวใหญ่ตามมาด้วยก็แปลว่ายิ่งดีเป็นโบนัส มองแค่นี้พออย่ากดดันตัวเองนะ หุ้นบางตัวถ้ามันไม่ได้ดีจริงนะครับ ก็ต้องปล่อยผ่าน อย่าไปเสียดาย ยังมีหุ้นอีกเยอะมาก ส่วนใหญ่นะครับที่เสียดายเกิดจากเรื่องนะครับ ไม่ได้คัดหุ้นเห็นมันยิงไปแล้ว แล้วจึงโอ้โหแม่งรู้งี้น่าจะเข้าก่อน จะบ่นเพื่อไม่ได้ประโยชน์ แก้ไขสิ ฝึกคัดหุ้น ก็นี่กำลังสอนไง คัดหุ้นยังไง ใช้อะไร เห็นไหมครับ อ่า ดูตัวต่อไป A C E แล้วก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็น time frame time frame week เมื่อ time frame week นะครับ ก็มาปรับตรงนี้ให้มันเป็น full เพื่อจะได้เห็นเต็ม เต็มทรงกราฟขึ้น เห็นไหมครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่าเป็นไงบ้าง ทิศทางมันเริ่มลงเห็นไหม แล้วพยายามจะยืนยังยืนไม่ได้เลยจริงไหมตรงนี้พี่เห็นไหม รอให้มันยืนได้ก่อนไหมแล้วเราค่อยสนใจ แต่งั้นเรานี่คือ time frame อะไร นี่คือ time frame week นะ เราปรับอะไรอีก มาดู time frame day ดีกว่าเพื่อความชัดเจน แล้วเราก็ปรับ full เห็นไหม ถ้าเราปรับเป็น time frame day เห็นแล้วว่ามันเป็นหุ้นขาลงชัดเจนพยายามจะยืนและยังยืนไม่ได้ แสดงว่าหุ้นตัวนี้ปล่อยผ่าน ให้พี่เขียนอะไรไว้ก่อนนะครับ ทรงกราฟไม่ชัดแต่เป็นขาลง รอยืนได้ เขียนระบุ mark ตัวนี้ไว้นะครับ อย่างโชคก็จะเขียนว่าทรงกราฟขาลงนะครับ ทรงกราฟขาลง เห็นไหม มันเป็นขาลงชัดเจนนะ เริ่มยืนพยายามจะยืนให้ได้ รอยืนได้ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาดูมันอีกที แสดงว่าหุ้นตัวนี้ก็ยังไม่ต้องเฝ้า แต่แค่ mark ไว้ว่าอาทิตย์หน้าถ้ามันจบหรือต่างว่ามันยืนได้ชัดเจนเราค่อยเอามาเฝ้า มาตรวจสอบกับมันใหม่ แสดงว่าตัวที่สองเนี้ยนี่คือการคัดให้เห็นเห็นไหม ต่อไปเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคนใหม่คนเก่า โชคเป็นคนคัดหุ้นด้วยมือ โชคไม่เคยใช้โปรแกรม เพราะโปรแกรมนะครับ มันจะกรองปัจจัยหลาย ๆ อย่างของหุ้นออกไปทำให้เราไม่ได้เห็นรายละเอียดและที่สำคัญที่สุด เราไม่รู้จักหุ้น เราต้องทำความรู้จักหุ้น เพราะการชินตาในการมองกราฟในการปรับ time frame นะครับ time frame week time frame day นะทำให้เราเห็นทรงกราฟแล้วเราติดตากับทรงกราฟแล้วเราจะแม่นทรงกราฟ เราจะอ่านกับมันได้ง่าย อ่ะ ต่อไป A C G เหมือนเดิม ปรับเป็น time frame week นะครับ เห็นไหม ปรับเป็น time frame week แล้วก็ตั้งให้มันเป็น full มันก็กลายเป็นหุ้นอะไร ก็เป็นหุ้นมังกรเห็นไหม แล้วเป็นขาลงที่พยายามจะยืนได้ ยืนได้จริงไหม ยืนได้จริงไหม เราต้องปรับอะไร ปรับเป็น time frame day ปรับ time frame day แล้วก็ปรับ full เนี่ยครับตรงเนี้ยเพื่อให้กราฟมันกว้างขึ้นกว่านี้ เห็นไหมเป็นหัวมังกรก็จริง เป็นขาลงก็จริงแต่ขาลงอ่ะเริ่มยืนกรอบราคาได้ เห็นไหมครับเริ่มยืนกรอบราคาเริ่มเริ่มชัดเจนเห็นไหมตรงเนี้ยชัดเจนกับมันเลยไหมครับยืนกรอบราคาชัดเจนแต่ แต่แต่แต่ทำไมโชคไม่สนใจทั้งทั้งหัวมังกรถ้ายืนราคาได้ต้องน่าสนใจสิที่โชคไม่สนใจเพราะอะไรรู้ไหมพี่ดู volume volume รวมนะครับ หนึ่งแสน หกหมื่นแปดพัน นี่คือ volume รวม ลองขยับขยับดูนะ ลองไล่ดูแท่งกราฟกลับมา หนึ่งแสนสองหมื่น volume ขยับมาอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น volume ขยับมาอีกหนึ่งแสน volume ขยับมาอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน volume ขยับมาอีก สามแสน volume แปลว่าหุ้นตัวนี้ต่อให้ยืนราคาได้แต่ volume มันน้อยเกินไปไม่มีคนเล่น นึกภาพออกไหมไม่มีคนเล่นเมื่อไม่มีคนเล่นเราก็ไม่ควรเข้าไปเล่นบางครั้งซื้อนะต่อให้มันยิงเขียวขึ้นมานะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ขายใครไม่ได้อันตรายนะต้องให้ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเพราะมันไม่มีสภาพคล่องชัดเจนเพราะไม่มีคนเล่น เห็นไหมครับเขาเล่นตั้งแต่ช่วง